ราศีฟิชชิ่งนะครับ ทักทายยามเช้านะ วันนี้ก็มีสินค้านะ ที่จะมาไลฟ์ให้ชมกันครับ มองซิ่งสามหน้า สุรินทร์นะครับนี่ครับ มองซิ่งสามหน้า สุรินทร์สูตรราศีใส่ง่ายใส่สะดวกไม่ติดขานะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะ สินค้าหน้าร้านว่าเรามีตะข่ายอะไรเข้ามาบ้าง ตะข่ายตอนนี้ครับช่วงหน้าน้ำหลากแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจครับ ภัยน้ำท่วมนะทางภาคเหนือนะครับ เชียงรายนะครับโอ้โห เห็นน้ำท่วมเยอะมากเลยครับ ขอส่งกำลังใจไปให้นะครับ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมนี่ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าหน้าร้านนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็มีแหนะในรอบใส่ปลานะ รอบใส่ปลานะครับนี่ครับเป็นรอบใส่ปลาพวกเชือกที่จะใส่ตัดน้ำมูลก็มีครบเบอร์ครบไซส์นะนี่ครับนี่เชือกนะ เชือกตั้งแต่ 1.5 มิลจนถึง 3.5 มิลหรือถึง 6 มิลเลยนะราคาก็ไม่แรงพวกแบตเตอรี่ก็มี แล้วก็เป็นพวกเบ็ดนานะเบ็ดนาที่ใส่ตามนาตามไร่นะมีทั้งแบบโค้งกับแบบตรงเนาะนี่เลยครับที่ท่านอยากชมกันมองนะครับ หรือตะข่ายดักปลาบ้านผมก็เรียกมองครับภาษาเขมรเรียกมวงนะ นี่ครับที่ผมเรียงไว้หน้าร้านนะครับนี่ครับ ตัวนี้ที่ผมรีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นเท่าไหร่55นะ55นะครับนี่ครับการสานขาก็เนียบอย่างนี้นะครับนี่ครับ สานขาตะกัวแนบชิดใส่ง่ายใส่ลื่นไม่ติดขานะ ใส่ละง่ายใส่ลื่นไม่ติดขาเนี่ยรีวิวให้ชมเรื่อยๆก่อนครับเพื่อนๆแล้วก็แหนี่ก็แหมีทั้งแหนาโนแหเอ็นแหเกลียวนะ อันนี้ก็จะเป็น5เซน5เซนลึก30ตานะครับผมนี่ครับ ดูการสานขานะฮะ นี่ฮะสานขาเนียบอย่างนี้เลยครับอันนี้รีวิวหน้าร้านครับหน้าร้านราศีฟิชชิ่งนะครับลูกค้าสอบถามว่ามีหน้าร้านไหม ที่ส่งไปนี่ครับรีวิวให้ดูก่อนครับเนี่ย มีหน้าร้านแน่นอนครับมีตัวตนแน่นอนครับ สินค้า ส่งไปตรงปกแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นก็รุ่นขายดีตอนนี้ก็จะเป็น35 3เซนนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็น 3.5 ลึก30ตานะฮะ35ลึก30ตาตัวนี้4เซน4เซนลึก30ตาเหมาะกับการใส่ตามนานะ ตามนาน้ำไม่ลึกมากนะครับช่วงนี้ใส่ตามนาน้ำหลากนะใส่ตามคลองนะน้ำระดับเอวพวกปลาหมอปลาดุกนะ ปลาหมอปลาดุกนะปลาขาวนะครับช่วงนี้น้ำหลากท่านใดที่สนใจก็ inbox สอบถามมาได้ว่าต้องการสินค้าตัวไหนนะครับนี่ครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรในการติดต่อนะ 0837250322 นะเบอร์โทรในการติดต่อฝากกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับว่า ท่านถูกอกถูกใจตัวไหนก็นี่เลยครับรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับรีวิวให้ชมเรื่อยๆบรรยากาศ หน้าร้านครับเดี๋ยวจะให้ไปดูสต็อกข้างในร้านนะ ว่ามีเยอะแค่ไหนนะ สต็อกในร้านว่าลูกค้าว่ามีครบไหมมีครบเบอร์ครับไม่ว่าจะเป็นมองซิ่งสามหน้ามองหน้าเดียวมองสาวลงกาละมังนะก็มีครบนะ นี่เลยครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านเลยนะ นี่ครับรีวิว ชมไปเรื่อยๆชอบตัวไหนก็ สะกิดมาครับชอบตัวไหนนะครับชอบ กี่เส้นทักมาได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ อันนี้ที่ผมแขวนโชว์หน้าร้านนะ อันนี้แต่สต็อกจะอยู่ข้างในนะครับสต็อกจะอยู่ข้างในร้านนะครับผมนี่บรรยากาศหน้าร้านเราจะโชว์แหโชว์รอบโชว์เชือกพวกนี้ครับนี่ครับ คนที่อยู่ในพื้นที่ก็นี่เลยครับเข้ามาซื้อได้เลยที่ร้านครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เราอำเภอท่าตูมเราก็ มาทักทายกันได้ที่ร้านได้เลยส่วน ลูกค้าออนไลน์ทั่วประเทศเลยโทรเข้ามาหรือไม่ก็ inbox สอบถามมาทางเพจของผมก็ได้นะครับแฟนเพจของผมก็เพจมองซิ่งสามหน้านะครับกดตรงๆกันเลยมองซิ่งข้างหน้าก็จะขึ้นเลยครับหรือไม่สะดวกในการกดในการตอบก็โทรเอานะครับ 083-725-0322 นะครับนี่ครับ ดูครับบรรยากาศนะ เศรษฐกิจดีมากนะครับเงียบกริบเลยครับโอ้โหนี่ครับนี่บรรยากาศหน้าร้านครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับผม บรรยากาศหน้าร้านครับผม อยากดูสต็อกสินค้าหรือยังเอ่ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวรีวิวหน้าร้านให้ชมก่อนว่าชอบตัวไหนครับบางทีลูกค้าอยากได้3เซนนะครับ2เซน35ก็มีครบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะสต็อกสินค้าในร้านนะวันนี้จะให้ชมมองอย่างเดียวนะวันนี้ ชมมองตะข่ายอย่างเดียวว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็มีนี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะมีเบ็ดนะครับ อุปกรณ์ตกปลานะครับบรรยากาศในร้านเดี๋ยวจะพาไปดูสต็อกมองนะฮะสต็อกมองที่ท่านอยากดูนะครับ มีตั้งแต่ มองปลาซิวจนถึงมองใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับผม สต็อกสินค้านะครับนี่ครับ นี่เลยครับสต็อกสินค้านะพวกตะข่ายครบเบอร์ครบไซส์ครับวันนี้ เข้ามาครบนะครับ อยากได้ตัวไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้าวันนี้ผมขอจบในการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ